ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีน้ำมันว่าน boonraksa นะ เวลาคนโดนสัตว์พิษกัดหรือแมลงมีพิษกัดต่อย คนเฒ่าคนแก่พวกหมอยา เขาก็จะเอาสมุนไพรสดหัวว่านสดมาทำการรักษา ในบรรดาพิษที่แก้ยากมากที่สุดก็คือพิษของแมงมุมนี่แหละ ตอนคนถูกแมงมุมกัด ปลายเขี้ยวแมงมุมจะหักคา ฝังอยู่ใต้ผิวหนังของเรา มันเป็นปลายเขี้ยวเล็กๆ เท่ากับปลายของหนามไมยราบนี่แหละ ฝังอยู่ใต้ผิวหนังของเรา ตรงนี้แหละที่ทำให้มันรักษายาก แต่ก็มีเคล็ดลับในการรักษานะ หมอยาเขาจะเอาพญาว่าน ว่านงู ว่านขอทองแก้ เสลดพังพอน ว่านแมงมุม ใบพลูแก่ๆเหลืองๆสักสองใบ เอามาโขลกรวมกันจนละเอียด แล้วเติมน้ำมันอะไรก็ได้ลงไป ผสมกับปูนเคี้ยวหมากพอข้นๆ เอาไปพอกที่ปากแผลสัก 4-5 วัน เขี้ยวแมงมุมจะหลุดออกมา แต่เดี๋ยวนี้ง่าย ใช้น้ำมันว่าน boonraksa ทาพอกที่ปากแผล ทาหนาๆให้ชุ่มตลอดทั้งวันเลยนะ ทาต่อเนื่องสัก 4-5 วัน ใช้ด้ายเส้นเหนียวๆดึงหัวท้ายตึงๆ ลากกวาดผ่านปากแผล ลากกวาดไปมา เขี้ยวแมงมุมจะหลุดออก เป็นการแก้พิษถอนพิษแมงมุมโดยสมบูรณ์ น้ำมันว่าน boonraksa นี่ดีจริงๆนะ ใช้แก้พิษถอนพิษสัตว์แมลงได้ทุกชนิดเลย น้ำมันว่านสมุนไพรแท้ ใช้ดีบอกต่อ